รถไฟมาแล้วค่ะ ตรงต่อเวลาเด้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวกับที่ร้านนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ เราทำงานแล้วก็ เจ้าของร้านพาไปเลี้ยงข้าวนะคะ ปกติเขาจะจัดแบบนี้ทุกปีแล้ว แต่ว่าปกติเราทำงานร้านอื่นไม่เคยเจอไง แต่มาเจอร้านนี้ร้านแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ งานกันนะคะว่าจะน่ารักไหม แล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มร้านอาหารนะคะ พนักงานนะคะ ไปกันหมดเลยค่ะทุกคน แล้วไปเจอกันค่ะ แต่ง ไหมแต่งหน้าที่บ้านไม่พอใช่ไหม นี่นะคะมาถึงร้านนี้แล้วนะคะ เป็นสเต็กเฮาส์นะคะ ชื่อสเต็กเฮาท์บานโฮปนะคะ รีสอร์ทบานโฮปค่ะ ไปแล้วค่ะ หัวหน้านำทีมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหลีเดินตามหลังนะคะ มากันแบบทั้งร้านเลยนะคะ พนักงาน ที่ร้านค่ะ เขาจะเลี้ยงทุกปีนะ แต่ว่าอันนี้เราทำงานปีแรกไงก็ได้มานะคะ ดูสิ โอ้ อันนั้นคนจ่ายตังค์นะคะทุกคน <laughs> คนจ่ายตังค์ บรรยากาศร้านสวยน่ารักน่านั่งมากเลยค่ะ ดูดิ อันนี้บรรยากาศโต๊ะในร้านนะคะทุกคน คนเยอะมากเลยอะ โชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะ เชียร์ค่ะ เชียร์ค่ะชนีเชียร์ค่ะ แพรเชียร์ค่ะ พี่ตูนก็เห็ดหนาจังสันพี่ตูน เชียร์ค่ะ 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 จะบอกว่าบรรยากาศภายในร้านคือแบบน่ารักมากค่ะทุกคนสวยสวยมันไม่ได้น่ารักคือมันสวยคลาสสิกมากเดี๋ยววันหลังพาผัวมากิน ร้านสวยมากเลยค่ะ มาแล้วนะคะนี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ
ให้ลุงตักให้ ถ้าไม่เข้าใจก็ส่งมาว่าซั่น
มาดูเมนูอาหารกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลีจะสั่งอะไรนะคะ วันนี้ มาดูเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปอาหารของเพื่อนๆนะคะ มาลงให้ดูเนาะ โอ้โห เชฟเปิดให้เลยค่ะ
ใจป้าจ้ะ
3 ลิตรเบาๆค่ะทุกคน
คนเดียวหมดไหมเนี่ย
3 ลิตรจ้ะพี่
น้องดื่มได้ไหมคนเดียว
โอ้ย ใช้เวลาทั้งวัน เจ้ามือค่ะ เจ้ามือ อ้าว
เราเขาก็รอเมียเขาตัวเนาะ
ลืมกด <laughs> เอาใหม่พี่แมว <laughs> ลืมกด เชียร์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เชียร์ค่ะ เออ <laughs> เอาใหม่สิเมย์ <laughs> พี่นุช เชียร์ค่ะ อือหือ
มันเอียงนะมันต้องถ่ายตรง
โอ้โห สลัดค่ะ อันนี้เป็น mix สลัดนะคะทุกคน
ดูแต่บาแตก
โอ้ว้าว อุ้ยน่ารักมากเลย รัก
ตาต้าตาต้าซอสอันนั้นไม่ใช่แซลมอน
อันนั้นอ๋อ
จานเดิม
Danke vielmals. Danke vielmals. อันนี้ของเรานะคะเป็นทาท่าเนื้อนะคะ Danke vielmals. อันนี้นะคะเป็น smoked salmon ใช่ปะ น่ากินเนาะถ่ายรูปสวยๆมาให้หน่อยนะ
เลิกแล้วจะกลับบ้านกลัวกลับไม่ถูกก็โทรหาฉันนะ กะว่าเมียมันกินขนาด
กินขนาดนี้แล้วค่ะ ว้าว ไฟลุกมากค่ะทุกคน จ้า โอ้ว้าว medium rare โอ้โห โอ้โห แพรก็กิน ribeye เหรอ พี่นิดกินอะไรอะคะทำไมมันดูไม่ค่อยมีมันเหมือนของไอ้แพรวะ Ribeye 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 โอ้ thank you โอ้ <laughs> สไลด์ ไลท์ค่ะ ไลท์ไลท์ไลท์ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้
ก็เหมือนเธอไง
medium เหมือนกันปะ อ๋อ medium เหมือนกัน นี่สเต็กหมูนะคะ
เอาออกเขาจะส่ง
โอ้ว้าว 400 กรัมเบาๆค่ะทุกคน พี่เขา โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ เครื่องเคียงเราสั่งเป็น ผัก ย่างนะคะ อันนี้เป็นแกะเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อแกะนะคะ
อีตัวนั้น
ถามพนักงานเราเมื่อกี้ อันนะคะ มากินข้าวแล้วมาวัดดวงกันนะ โอ้โห ไอติมค่ะ อุ้ย ไหนไหน อือหือ โอ้โห พี่นิดกินนั่นโอ้โห โอ้โห ตลอดอ่ะ อุ้ยที่รามิสุกับพานาคอตต้าน่ากินมากเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่อันนั้นเป็นเค้กนี่หรอ
แต่มันดีลูกพี่บอกว่าเอาอีกไหม
พอจ่ายตังค์แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ของตัวเองอยู่นี่ของแม่ พี่บอกผัวพี่ว่าพี่อยากเล่นเครื่องร่อนผัวพี่มันบอกว่าเล่นอะไรก็ได้
โอ้โห เป็นจังไดล่ะ ผัวเปิดประทุนมารับเลย ไปไหนล่ะเอาไปขึ้นรถค่ะ ไปค่ะที่รัก โอ้ ฝั่งไหนก็ได้ โอ้ย โบกี้นี้เป็นของเราค่ะทุกคน
ของเราเป็นคนนั่ง
เดี๋ยว โอ้ยน้ำตาไหลเลย โอ้ย มันลืมถ่ายคลิป โอ้ย โอ้ยสู สวัสดีวันถัดมานะคะทุกคน <laughs> เมื่อวานใช่ไหมอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเราไปทานมื้อกลางวันกับที่ทำงานมานะคะ เพราะว่าตอนแรกอะ ยังไม่ทันได้เปิดวงใช่ไหม ทุกคนก็แบบว่าโอเค คุยกันสนุกสนาน ทุกคนคุยกันสนุกสนานนะคะ พอหลังจากที่เปิดขวดปุ๊บนะคะ เราก็ไม่ได้จับกล้องอีกเลย แล้วก็มีแบบถ่ายรูปอาหารไว้บ้างเนาะ ก็สนุกมากๆนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีแรงถือกล้องแล้วก็ <laughs> ทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปต่อ วันนี้ก็เลยจะมาจบคลิปนะคะ จะบอกว่าอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่ร้านคือดีมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ คือร้านเราอ่ะเขาเจ้าของร้านอ่ะเขาจะมี สองที่เนาะก็คือพนักงานก็เลยมีอยู่สองกลุ่มนะคะสองร้านเนาะร้านเราจะอยู่ร้านใหญ่แล้วก็จะมีอีกร้านนึงอยู่ร้านเล็กนะคะทุกคนก็วันนี้เมื่อวานนะคะเขาก็มีโอกาสได้มารวมตัวกันกินข้าวกินอาหารกลางวันด้วยกันนะคะคือบอสอะเขาจะจัดทุกๆปีอันนี้ซึ่งเป็นปีแรกของเรานะคะซึ่งเป็นปีแรกที่เราได้เข้ามาร่วมงานที่จริงอ่ะเราทำงานที่นี่ได้1ปีแล้วนะคะแต่ว่าก็คือแบบมันบรรจบเหมาะเจาะนะคะที่แบบว่า เขาเลี้ยงของปีนี้นะคะเราก็เลยมีโอกาสได้ไปด้วยนะคะส่วนมากนะคะที่ได้ยินมาเขาก็จะไปร้านนี้ประจำเลยเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาไปร้านอื่นแล้วมันจะโอเคเหมือนร้านนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวก็มาคอยดูกันนะคะว่าปีหน้านะคะ ถ้าเรายังอยู่นะคะก็คือเหมือนกับว่า บอสแกก็พูดแล้วนะก็ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้แบบไปนานๆอะไรอย่างนี้เนาะก็มีแบบกัดก็เหวี่ยงกันบ้างเป็นตามภาษาเนาะทำงานทุกที่มันก็ต้องมีแบบนี้กันบ้างนะคะมันก็เป็นสีสันในการใช้ชีวิตเนาะก็จะบอกว่า ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณบอสนะคะขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะคะคือทุกคนน่ารักมากเป็นกันเองมากก็คือเป็นวันที่แม่ครัวได้ปลดปล่อยนะคะก็คือปกติอยู่ในครัวเราก็จะใส่แค่ยูนิฟอร์มใช่ปะหน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่แต่หน้าเตาแต่มันคือแต่เมื่อวานคือทุกคนแบบสวยจัดเต็มกันมากนะคะริก็ไม่ยอมแพ้ใครนะนะคะเนาะนี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เอามาให้ดูนะคะแล้วก็ขอมาจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะส่วนครั้งหน้านะคะจะมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้กันเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสนุกมากๆเลยบรรยากาศการแบบว่ากินข้าวกินอาหารกลางวันกับที่ทำงานค่ะไปแล้วค่ะทุกคน
เธอสันมีเรื่อง อยากสิบอก บอกผัวว่า ที่รักวันนี้น่ะบอสฉันน่ะพาไปเลี้ยงอาหารกลางวันนะ แล้วก็ ตอนออกบ้านใช่ไหมก็บอกผัวว่า อัน ออกบ้านตอน 11 โมงเช้านะคะทุกคน ก็บอกผัวว่า ที่รัก see you soon พนะ When I finish lunch I come home ว่าสันเด ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว <laughs> ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มแล้วใกล้สิฮอดบ้านค่อยสิกลับฮอดบ้านค่ะพอดีแวะไปหาพี่อยู่หม่องเฮ็ดงานพี่ที่เคยเฮ็ดงานนำกันมาพาแบบหมู่ ไปเซอร์ไพรส์เขาสินะ โอ้ย ตอนนี้นะออกบ้าน 11 โมงนะคะ 11 โมงเช้าเนาะตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะคะค่อยสิฮอดบ้านนะคะทุกคนก็ นี่เนาะกลับบ้านแล้วบ่มีแท้นะคะแป๊บเดียวบ่มีอีหลีในคำบอกของข่อยเด้อ อันบอกผัวนะสิบ่เมาก็สิเมาสินะ กลับบ้านยามใดก็อย่าบอกเขาเด้อกลับยามใดก็กลับยามนั่นแหล้วเนาะผัวโอ้ยกูละเงยเจ้าของอีหลีวะ